ปั่นเข้าเส้น
ก็กลับมาพบกับช่วงที่ 3 ของ Variety Travel นะครับกับปั่นเข้าเส้นวันนี้ครับวันนี้พี่ช้างไม่อยู่แต่ว่าเป้งจีรายุก็ยังอยู่กับเรานะครับแล้วก็มีพี่ยศกฤษณพลอยู่กับเราด้วยนะ
ครับ
สวัสดีคร
ครับสวัสดีคร
สวั
ับ
ับ
สดีครับ
วันนี้มีเรื่องราวน่ารู้เกี่ยวกับการปั่นอะไรมาให้ท่านผู้ฟังบ้างครับ
มี
อ๋อแน่นอนเลยครับในอาทิตย์นี้เนี่ยช่วงปลายอาทิตย์เนี่ยบนโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ย
ครับผม
ครับ
ไม่มีใครที่แบบ สายปั่นอ่ะ
อืม
จะไม่เห็นไอ้เนี่ยครับข้อความไอ้เรื่อง snap
ครับ
snap คืออะไรครับ snap ก็คือสายรัดข้อมือที่จะไว้ใช้สำหรับ
ครับ
อืม
เข้าสกายเลนหรือสนามเขียวสุวรรณภูมินั่นเอง
อ๋อซึ่งก็เต็มตัวเปิดแล้ว
สนามเขียวเก่า
ใช่
นะครับเปลี่ยนชื่อเป็นสกายเลนแล้วนะครับ
สกายเลนเป็นสีฟ้า
เป็นชื่อที่ชนะการโหวตนะ
อืม
เพราะว่ามีการส่งประกวดชื่อกันว่าเราจะตั้งชื่อใหม่ว่าอะไรดี
อืม
ครับ
สุดท้ายคำว่าสกายเลนมันฟังดูเท่ดีเพราะอยู่ที่แอร์พอร์ตด้วย
อืม
นะครับก็ได้ชื่อนี้แล้วก็มีการเรียกว่าสร้างข้อมูลความเรียกว่าอำนวยความสะดวกด้วยเพิ่ม
อืม
ครับ
ความปลอดภัยด้วยสายรัดข้อมือนะฮะพี่ยศครับ
ครับ
snap เนี่ยที่ข้อมือเนี่ยใช้ประโยชน์อย่างอะไรได้บ้างครับ
ก็คือมันจะเป็นเหมือนกับ บัตรผ่านเหมือนกับ
อ๋อ
บัตรรถไฟฟ้าครับที่เราจะต้องติ๊กเพื่อให้ประตูมันเปิด
ครับ ครับ
ที่ผมดูจากคลิปนะก็คือไปปุ๊บรัดข้อมือเสร็จปุ๊บก็ไปแปะปุ๊บ
อ่า ครับ
อืม
ประตูก็จะเปิดก็จะเอาจักรยานเข้าไปได้
ใช้ได้ตลอดไปไหมหรือว่าใช้ได้เป็นรอบ
ใช้ได้ตลอดครับ
ครับ
ก็คือไม่แล้วก็
ๆเหมือนกับเราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วแหละ
ใช่ฟรีด้วย
ครับ
ที่สำคัญก็คือฟรีด้วย
อืม ใช้ข้อมูลในบัตรประชาชนลงทะเบียนก็ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยสะดวกขึ้นในการตรวจสอบข้อมูลการเข้าออกของนักปั่น
อืม
อ๋อ
ได้ติ๊กปั๊บรู้เลยว่าใครเข้ามาบ้าง
ครับ
รหัสบัตรประชาชนอะไรซึ่งน่าจะมีผลเรื่องความปลอดภัย
อืม
ใช่
ป้องกันการเรื่องการโจรกรรมด้วยเพราะ
ครับ
ครับ
เช็คได้หมดเลยว่าชื่อเสียงเรียงนามอะไรกันบ้าง
อืมซึ่งก็จะดีด้วยเพราะว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยที่สนามเขียวเนี่ยเคยมีกรณีที่ไม่ตามหาไม่เจอว่าเป็นใคร
ใช่ใช่
อ่า
ใช่
ใช่นะครับแล้วก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงบางเคสนะครับกว่าจะเจอตัวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ อืม
แล้วเท่าที่ผมไปศึกษาดูเนี่ยเขาก็บอกว่ารองรับเหมือนว่าต่อไปเนี่ย
ครับ
มันจะเหมือนกับเป็น GPS ที่จะแบบว่า
ครับ
แจ้งได้ว่าเดี๋ยวไอเนี้ย
ครับ
สายอันเนี้ยอยู่ตรงไหน
อ๋อ
ในสนาม
อ
เออื
ม
อืม
คือถ้าเกิดหลุดไปก็สามารถหาเจอนะครับ
ใช่หรือว่าไปเกิดอุบัติเหตุอยู่ตรงไหนไง
อ่า
อ่า
เผื่อนิ่งเกินผิดสังเกตอะทำไมอยู่ตรงนั้นไม่ยอมไปไหนต่อสักที
เออ ใช่ อืมยาง
อืม
นะครับ
แตกหรือรถล้มอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ก็การช่วยเหลืออาจจะได้รวดเร็วขึ้น
อ๋อก็เป็นอีกหนึ่งนะครับอีกหนึ่งที่จะเปิดใช้บริการพร้อมกับสนามเขียวหรือสนามฟ้า
ครับ
สนาม
เราสกายเลนนี่แหละ
ใช
นะครับ
่
ก็รู้ก็ดีว่าที่นี่เนี่ยเราเคยปั่นเส้นทางไหนเขาจะมีการปรับเปลี่ยนด้วยว่าให้วิ่งย้อนศรจากทางเดิม
อืม
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยพอเราวิ่งปั๊บ
ครับ
สะพานที่เขาใช้พักเขาห้ามพักข้างทางนะฮะ
อ๋อ
ต้องไปพักที่สะพานที่เป็นเหมือนข้ามคลองเล็กๆอะ
ครับ
สะพานเราต้องออกเลนขวา
อืมอืม อ่า
เพื่อไปพักซึ่งอันตรายเพราะว่าขาแรงทั้งหลายเนี่ยเขาจะแซงมาจากทางขวา
อืม
ตอนนี้เขาก็เลยปรับให้วิ่งอีกด้านหนึ่งเลยจะได้ชิดซ้ายเข้าไปพักได้เลยด้วย
อ๋อ ก็
เพิ่มความปลอดภัยให้มากขึ้น
แต่ไม่ว่าจะวิ่งทางไหนไงก็ต้องเจอลม
นะครับ อ้าวโห
โอ้โห ไม่ต้องพูด
โหดมากนะครับเราที่นี่จะบอกไว้ก่อนเลย
ไม่ต้องพูดถึงบริเวณนั้นนะครับ
ครับ
แล้วในเรื่องของสนามสามฟ้าสกายเลนเนี่ยเขาเปิด24ชั่วโมงหรือเปล่าครับ
ไม่ครับรู้สึกจะเปิดถึงเที่ยง 4 ทุ่มใช่ใช่
4 ทุ่มนะ
อืม
จะมีไฟเมื่อก่อนเนี่ยสัก
ครับ
6 โมง
ทุก 6 โมงปิดแล้ว
อืม
นะครับหรือ
ตอนนี้ก็เปิดขยายเวลาขึ้นครับมีไฟมีอะไรให้ก็
ครับ
ถึงประมาณ4 ทุ่มน่าจะ4 ทุ่มนะครับ
ครับก็เป็นอีกหนึ่งสนามที่บรรยากาศดีด้วยมี
ใช่
<laughs> เรียกว่ามีวิวเห็นเครื่องบินขึ้นเครื่องบินลง
อ่า
นะฮะแล้วก็บรรยากาศเนี่ยเหมือนกับเราปั่นชมธรรมชาตินะครับเพราะเป็นทุ่งหญ้าเขียวขจีเลยแล้วที่สำคัญเนี่ยปลอดภัยเพราะว่ามีแต่นักปั่นด้วยกัน
ครับ อ่า
ใช่
นะครับทีนี้พอขยายเวลาเพิ่มตรงนี้ผมเห็นด้วยมากๆเลยเพราะว่าบางคนเนี่ยเช้ากับเย็นบางคนไม่สะดวกจริงๆนะ
ครับ
เพราะทำงานบางคนทำงานเสาร์อาทิตย์ก็มีอย่างเราเป็นต้นนะครับบางทีเลิกงานแล้วค่อยไปปั่นซึ่งตอนมืดๆเนี่ยมันก็สะดวกกับหลายคนนะผมเชื่อว่าคนน่าจะไปปั่นตอนกลางคืนเยอะ
อืม อืม ครับ
ไม่ต้องแต่งกายเยอะด้วยไง
ครับด้วยสภาพอากาศของประเทศไทยเนี่ยผมว่าปั่นกลางคืนก็ดีนะเย็นดี
ไม่ต้องแบบ ใช่นะครับไม่ต้องไปเสียเวลาใส่พวกฮู้ดพวกปลอกแขนกันแดดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ครับ
นะครับไปกัน
แต่ผมว่าอาจจะต้องใส่แว่นนะเพราะว่ามันจะมีเหมือนกับเป็นบ่อน้ำใช่ไหมอาจจะมีพวกมันลงแมลงอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
อืม
มันถ้าปั่นปั่นไปถ้าไม่ใส่แว่นเดี๋ยวมัน
อ๋อ
เออ
เข้าตรงเข้าตาขึ้นมาอย่างเงี้ย
จริง
ใช่ใช่
อันตรายนะ
ครับ
ก็ปั่นกลางคืนแนะนำว่าไม่เลนใสก็เลนสีชาสีเหลืองเลยแล้วกัน
อ่า อ่า
ครับ
นะครับจะได้เห็น
ใช่
ซึ่งเขาก็จะมีไฟตามทางให้อยู่แล้วด้วย
ชัดๆใช่
อ่าแต่ผมว่าถ้าติดไฟไว้ที่ตัวจักรยานของเราเองก็ดีนะ
ครับ
เพิ่มความปลอดภัย
เออเออเพื่อความปลอดภัย
แต่ผมจะนึกสภาพออกเลยนะเหมือนกับขับรถยนต์กลางคืนแล้วแมลงวิ่งเข้าอ่ะ
ใช่ โอ้โห
อ่า
อันตราย
ครับก็ถ้ามีแว่นตาซะหน่อยก็จะช่วยกัน
นะครับ
ใช่
แมลงด้วย
ใช่นะครับอ่ะก็เป็นความปลอดภัยในส่วนของ Snap นะครับมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Snap ไหมครับพี่ยศครับ
อ่าก็เขาจะเปิดให้รับนะครับได้ฟรี
ใช่
อืม
วันพรุ่งนี้เขาจะเริ่มตั้งแต่วันที่19ตุลาถึง5พฤศจิกาครับ
ครับ
เวลาไปรับก็คือนะครับไปที่ธนาคารไทยพาณิชย์
อืม
ครับ
ครับ
เขาก็จะมีสาขาอยู่ก็แค่ไม่ต้องใช้อะไรใช้บัตรประชาชนเพราะมันจะเป็นตู้เราเอาบัตรประชาชนไปเสียบปุ๊บมันก็จะอ่านข้อมูลแล้วเราก็กดปุ่มแล้วก็นั่นแหละครับมันก็จะ
อ๋อ ครับ
เป็นไอ้สายแล้วข้อมือออกมาให้เราเลย
เอ้ยเออเหรอครับโอ
อ๋อ
้
อ่า
ไฮเทคนะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
อืม
เหมือน
เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็นตู้ ATM นะครับเสียบบัตรเข้าไปเงินจะออกมา
เออ
เอออันนี้เสียบเข้าไปเป็น snap ออกมาเลย
อันนี้เหมือนไปหยอดตู้ซื้อน้ำเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
มาง่ายมากที่ไหนบ้างครับพี่ยศครับ
อ่าที่นะครับตอนนี้ที่มีอยู่แล้ว5ที่คือ SCB นะครับสาขาสยามพารากอนชั้น
ครับ
G นะครับ
ครับ
ครับ
ที่2คือ M Quartier ที่3คือเซ็นทรัลลาดพร้าวชั้น2ครับ
ครับ ครับ
อืม
ที่4ก็คือเซ็นทรัลพระราม9
ต้องไปละ
แล้วก็ เมกะบางนาเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะไปเหมือนกัน
โอเค
ใกล้ใกล้ใกล้
ครับ
อืม
นะฮะส่วนร้านจักรยานก็มีร้านที่รับสายรัดข้อมือได้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับมี4ร้านใหญ่ๆ
อ๋อ ครับ
นะครับพี่ยศที่ไหนบ้างครับชี้แจงเลย
มี Bike Station นะครับแล้วก็
ครับ
Cycle Square แล้ว
ครับ
อืม
Free Ride Sport แล้วก็ Pro Bike ตรงสวนลุมครับ
อ๋อโปรไบค์นี่โอ้โห
อ๋อ โอ้นี่ก็ใหญ่แล้ว
บิ๊กในวงการเลย
อือหือเป็นเจ้าแรกๆเลยของประเทศไทย
นะครับ ใช่ใช่นะครับก็ใครสะดวกที่ไหนก็ไปรับได้เลยนะครับไม่ว่าจะใกล้ร้านจักรยานที่ว่าไปหรือว่า
ครับ ครับ
สาขาของ SCB ที่สาขาไหนนะครับโอ้ฟังดูสะดวกมากเลยแล้วที่คนจะไปรอ
อืม
ใช่
หน้าตู้กันเต็มไหมเนี่ย
เฮ้ย
นั่นน่ะสิครับ
ผมว่าเยอะนะ
น่าจะเยอะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนปั่นจักรยานเนี่ยมีคนปั่นกันเยอะมาก
ไม่ ไม่รู้วันหนึ่งนี้ได้สักกี่อันนะ
<laughs> เขาบรรจุไว้ในตู้เท่าไหร่ก็ไม่รู้
อืมไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าแต่พรุ่งนี้คนน่าจะไปกันเยอะห้างเปิด
ครับโอ้โหไม่อยากจะนึกสภาพวันที่สกายเลนเปิดวันแรกเลยอะ
อืม
โอ้โหต้องล้นหลามแน่ๆเพราะผมไปวันอำลาขนาดวันอำลา2วันที่จะปิดนะผมเข้าไปจอดในลานจอดรถไม่ได้อะ
โอ้
อืม
ล้นออกมาข้างนอกจอดข้างทางกันเป็นกิโลเพราะว่าคนชอบปั่นที่นี่มาก
ช่วงนั้นเนี่ยถ้าติดตามทางโซเชียลก็จะเห็นเลยว่าโพสต์ว่าไปสั่งไปปั่นสั่งลากัน ก่อนจะพักปิดปรับปรุง
นะครับ คนไปเยอะด้วยเพราะว่าลงทุนที่จะไปเพราะเพื่อความปลอดภัยตอนนั้นเนี่ยมันเข้าช่วงเทศกาลช่วงที่กระแสนักปั่นเนี่ยประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตทางรถยนต์กันเยอะด้วย
ครับ อืม
ใช่
คนก็เลยเริ่มที่จะไปหาที่ปั่นที่มันปลอดรถยนต์มากขึ้นด้วยนะครับ
ครับ
แล้วนี่ตอนนี้อากาศเริ่มดีแล้วด้วยเดี๋ยวพอ
อืม
ใช่
เปิดปุ๊บว่าโอ้โหคนเต็ม
มีหลายๆมีหลายๆจังหวัดเริ่มหนาวแล้ว
ครับ
เชียงใหม่นี่ก็หนาวหนาวจนกลับมาร้อนอีกแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็ในพูดถึงในเรื่องของทางภาคอีสานกันสักนิดหนึ่งก็ทางภาคอีสานนี่ก็เริ่มเย็นๆกันแล้วนะ
ครับ
อ๋อนี่ครับมี SMS บอกมาว่าเนี่ยถามที่ร้านโปรไบแล้วเมื่อ
ถามว่า
อ่ะ
เช้าบอกตู้ยังไม่มาจะมาปลายสัปดาห์
ครับ
อ๋อ
ถ้าใครสะดวกงั้นก็ที่ห้าง
อืม
19 ตุลาคมพรุ่งนี้นะแต่ว่า
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้
ร้านจักรยานอาจจะมีคลาดเคลื่อนบ้างอันนี้ยัง
ครับ
อ่าใช่
ไม่แน่ใจ นะครับแต่ว่าเชื่อว่า SCB ถ้าเป็นธนาคารก็คงตรงเวลากันหมดแหละ
อืม
อืม
นะครับก็ลองไปดูที่ ห้างที่ธนาคารกันก่อนนะครับไปโปรไบนี่นอกจากจะไม่ได้สายรัดนะฮะอาจจะได้เสียตังค์ด้วย
ครับ อัน
ของเยอะของเยอะ
อันตรายมากครับ
ไปเห็นแล้วลานตาอยากจะควักเงินในกระเป๋าไปซื้อ
อันตรายฮะ โอ้โหแล้วคือด้วยความที่ก็เป็นร้านใหญ่ไงของมันครบอะ
ครับ
ไปเห็นแล้วมาละลานตาไปหมดเลย
ใช่
อืม
นะฮะ
เดินเข้าไปวนๆเนี่ยต้องโดนสักชิ้น
โอ้ก็พอคอปั่นจักรยานก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
<laughs>
ถ้าไม่อยากเสียเงินพาภรรยาหรือแฟนไปด้วยนะครับแน่นอน
โอ้โห
อืม
ยาดีเลยคุณไม่เสียอะไรสักบาทแน่นอน
อืม
ครับเป็นตัว <laughs> เป็นอะไรที่มันเบรกการใช้จ่ายได้ดีมาก
โอ้โห เล็งอะไรปั๊บนี่โดนแล้วเดี๋ยวโดนแล้วนะฮะสะกิดอยู่ข้างๆนะครับ
แสดงว่ามีคดี <laughs> มีเคส
อ๋อมีเยอะฮะมีเยอะครับตั้งแต่คันเก่าเลย
<laughs>
เป็นมหากาพย์นะครับคันเก่าพอรถไม่ได้แพงมากก็แต่งพอแต่งไม่จบทีนี้ยาวเลย
อืม
นะครับโดนทุกชิ้นจะซื้ออะไรนี่โดนหมดนะฮะ
อืม ครับ
อ่ะ
อ่า
นอกจากเรื่องของSnap นะครับที่เราได้ชี้แจงอัปเดตข่าวสารกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวพี่ยศจะมีเรื่องของ
ครับ
การลงทะเบียน Bike for Dad
อืม
มาฝากกันด้วยคืออันนี้ไม่ใช่วิธีการลงทะเบียน
ใช่ ไม่ใช่วิธีการลงทะเบียนครับ
แต่เป็นความเป็นห่วง
ใช่ เพราะว่าเท่าที่ผมไปอ่านมาเนี่ย
จากเรา
รู้สึกก็ไว้พอได้ปีเนี้ยรอบเนี้ย
ครับ
ครับ
จะมีการปั่นขึ้นสะพานพระปิ่นเกล้า
โอ้โ
โอ
อื้
ห
ม
เคยโดนมาแล้วครับ
ซึ่งความชันมันเท่าไหร่นะครับคุณเป้ง
10% มั้ง
โอ้โห
อืม
10% ฟังดูเหมือนน้อยนะ
ครับ
ครับ
แต่หนักหนาสาหัสมากสำหรับคนที่เป็นมือยังไม่เก๋าอ่ะ
อ๋
ครับ
หรือว่าไม่ได้เคยเจอเนินชีวิตไม่ได้เคยปั่นขึ้นสะพานบ่อยๆนี่เอาเรื่องอยู่
อ อืม
อืม
ที่เราห่วงคือบรรดา VIP ใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่คือมันก็ตามหน่วยงานครับที่แบบเขาเชิญมาให้ผู้หลักผู้ใหญ่ไปปั่นร่วม
ครับ
อืม
ขบวน
อืม
เสร็จทีนี้ก็ต้องไปปั่นใช่ไหมแล้ววันนี้พอปั่นขึ้นไปเสร็จ
อืม
อ้าวไม่ไหวจอดเข็น
ก็ต้อง
ขบวนตามหลังเป็นร้อยอ่ะ
อ่า ขบวนตอนหลังคนเป็นร้อยแบบ
ครับ ก็ต้องระมัดระวังด้วยเพราะว่า คือถ้าเกิดด้านหน้าแถวหน้าชะลอเนี่ย
ครับ
ครับคันหลังๆเนี่ยก็ต้องชะลอไปด้วย
ใช่
ใช่แล้วขึ้นสะพานมันชะลอยาก
อ่า
อืม
เพราะทุกคนจะต้องสะสมแรงไต่ขึ้นมานะครับแล้วไอ้การแซงกันเนี่ยตั้งแต่ปั่นเข้ากระบวนตามประสบการณ์นะครับแซงกันบนสะพานเนี่ยอันตรายที่สุดแล้ว
อ๋อ ครับ อืมเรียกว่าถ้าจะเตรียมตัวนะครับท่านที่จะเตรียมจะไปปั่น
นะครับ
Bike for Dad เนี่ยต้องมีการฝึกซ้อม
ใช่
ใช่
ครับ
นะครับฝึกซ้อมด้วยแล้วก็ถ้าเส้นทางที่ถ้าต้องผ่านสะพานปิ่นเกล้า
อืม
ถ้าใครดูแลสภาพร่างกายไม่ไหวจริงๆก็ต้องระมัดระวังหรือว่าเลี่ยงไปปั่นงาน จุดอื่นไหม
อืม
ผมว่าอาจจะไปดักแล้วรอร่วมขบวนดีกว่า
นะ
เออ
คือว่าไม่ต้องเริ่มแต่ต้นก็ได้
ครับ
อะไรประมาณนี้คือลงนี้แล้วค่อยไปแจมอีกทีนึง
ใช่
ถ้าพูดถึงในเรื่องของเส้นทางปั่น
ใช่
Bike for Dad เนี่ยเริ่มที่ไหนแล้วก็ไปจบที่ไหนครับ
เดี๋ยวอันนี้กำลังเช็คอยู่ครับเพราะ
อ๋อครับ
อืม
ว่าที่ข่าว
เป็นด่านก็อยู่ในช่วงรอสรุปอยู่
ใช่รอสรุปอยู่แต่เท่าที่อ่านตอนแรกๆอะเหมือนจะขึ้นปิ่นเกล้าแล้วไปทางเยาวราชไปแบบ
ใช่ใช่นะครับ อืม
อ๋
อะไรเงี้ยครับ
นะครับ
อครับ
ทีนี้ผมก็เลยว่าเอ๊ะปิ่นเกล้านี่อันตรายนะ
อ่า
<laughs> จริงๆผมก็อ่านมาบ้างนะเห็นว่าจะไป
ครับ
อืม
ทางเกาะรัตนโกสินทร์ด้วยนะ
อ่า
ครับ
ครับ
อ่ะมีแรงอย่างเดียวเนี่ยขึ้นสะพานเนี่ยทำไม่ได้แน่นอนนะครับ
ครับ อืม
ครับ
ต้องมีเทคนิคด้วย
อ่ะ
อันนี้ก็เอาประสบการณ์ส่วนตัวกับการอ่านนิตยสารนะครับมาประกอบกันแล้วก็เล่าให้ฟังว่า
มีเทคนิคอย่างไรบ้างครับ
โดยสัญชาตญาณนะครับเดี๋ยวนี้จักรยานทุกคันมีเกียร์หมดแล้วล่ะ
ครับ
นะครับเกียร์หนักเกียร์เบาเฟืองใหญ่ก็คือเบาเฟืองเล็กคือหนักนะครับก็
อ่า
โดยสัญชาตญาณผมตั้งแต่เด็กเลยเจอสะพานอยู่ข้างหน้าทำไงฮะอัดเลย
เออ
อืม
ใส่ยับเลยนะฮะขึ้นโยกเพื่อหวังที่ว่าแรงที่เราสะสมมา
ยืนปั่นยืนปั่น
ใช่
ถ้าเป็นผมนี่ยืนปั่นเลย
หวังว่าแรงที่สะสมมาเนี่ยจะทำให้เราพุ่งขึ้นสะพานไป
ครับ
แล้วก็ข้ามไปได้แต่ขอโทษฮะมันใช้ได้เฉพาะสะพานเล็กๆถ้าสะพานใหญ่ผมเคยลองมาแล้วฮะ
อืม ครับ
มันไปตายอยู่คอสะพานครับ
ครับ
ทีนี้เราต้องลงมาเข็นครับมันลงเอยแบบนั้นเสือผู้เข็น
เสือภูเข็น เสือภูเข็นครับ
ภูเก็ตเออ
ฉะนั้นเนี่ยวิธีนี้ไม่ถูกต้องนะฮะวิธีที่ถูกต้องและประหยัดแรงคุณมากที่สุดก็คือคุณใช้เกียร์กลางๆรอบขากำลังสบายๆฮะอันนี้บอกไม่ได้ว่าเกียร์ไหน
อืม
ใช่
แต่ว่าหนักขานิดนึง
ครับ
นะครับพอขึ้นสะพานปั๊บไม่ต้องเร่งฮะไปเรื่อยๆพอขึ้นถึงคอสะพานปั๊บคุณจะรู้สึกละ ขาคุณเริ่มหนักเพราะมันขึ้นทางชันถูกไหมฮะ
อืม
พอเริ่มหนักปั๊บคุณใส่เกียร์หนักมาก่อนก็ค่อยๆลดเกียร์ลง
ครับ
ไปเกียร์ที่เบาขึ้นเรื่อยๆทานต้านทานจนกว่าคุณจะไหวในเกียร์รอบนั้น
อืม
เช่นสมมติว่าเกียร์5ตอนแรกเข้าเกียร์5มาพอขาเริ่มหนืดปรับลงเกียร์4พอเริ่มหนืดปั๊บปรับลงเกียร์3ลงจนหมดจนคุณสบายที่สุด
อืม
ครับ
อันนี้จะช่วยให้ไต่ขึ้นเขาไต่ขึ้นสะพานได้สบายขึ้นมากเลย
ครับ
และสุดท้ายก็ลงมายืน
สุดท้ายลงมายืนครับอยู่ที่ว่าจะยืนตรงไหนนั่นแหละนะฮะ
ครับก็ถ้าขึ้นอย่างเดียวเนี่ยยังไงก็ต้องลงมายืนแหละ
ไม่ ใช่
<laughs> ครับ
นะฮะก็
แต่ถ้าขึ้นแล้วมีจุดที่สามารถที่จะลงบ้าง
เออ
อย่างนี้ก็จะดีหน่อย
นะครับ ก็ต้องไปลองหัดใช้เกียร์ดูอันนี้มันซ้อมหนเดียวมันไม่ได้แน่นอนนะครับ
ไม่ได้ครับ
อ๋อ
ก็รบกวนถ้าท่านผู้ใหญ่ที่จะไปขึ้นตรงนั้นหรือว่ามือใหม่หลายๆคนนะครับที่ยังไม่ชินเรื่องสะพานตอนนี้หาสะพานซ้อมหน่อย
อืม
อืม
นะครับหรือไม่ก็ไปลองปั่นเขาบอก คนเหนือเคยบอกผมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะไม่ยืนยันว่าถูกต้องหรือเปล่าเขาบอกถ้าไม่สะดวกหาสะพานจริงๆใช่ไหมอันตรายอย่างเงี้ยไปหาที่ลมแรงๆ
ครับ ขึ้นดอยเลย อืม
อืม
หาที่ลมแรงๆทางราบไปแหละแล้วก็ใส่เกียร์หนักๆ
ครับ
อืม
เพื่อให้เรารู้สึกจากการต้านทานคล้ายๆว่าจำลองสถานการณ์เวลาเราปีนเนิน
อื
อืม
ม
ให้เราแบบว่าได้เคยชินก็น่าจะพอช่วยได้อยู่
ถ้าเป็นลมที่สกายเลน
อืม
โอ้โหสบายเลยนะฮะ <laughs> ปีนสะพานสบายลมสกายเลนนี่นอกจากจะพัดต้านนี่บางทียังพัดลงข้างทางด้วย
<laughs> เอียงเรียกว่าเอียงกลิ้งไปเลย
แกว่งเลยนะฮะเวลาส่งนี่ก็ส่งแรง
ครับ
ครับ
เวลาต้านนี่ก็แทบจะไปไหนกันไม่ได้เลยทีเดียว
อืม
ก็
นะ
ถ้าพูดถึงในเรื่องของบรรยากาศในเรื่องของการปั่นครับปั่นขึ้นเนิน
ไป
ครับ
ครับ
กับปั่นริมทะเลเนี่ยมันต่างกันไหม
ก็ต่างกันนะฮะปั่นขึ้นเนินมัน
ก็ต่าง
เราจะไม่ค่อยเจอลมเพราะว่าลมเนี่ยมันมีผลเวลาเราจะใช้ความเร็วสูงแต่ปั่นขึ้นเนินเนี่ยความเร็วมันต่ำอยู่แล้ว
ครับ อ๋อ ครับ
นะครับแต่ว่าทะเลเนี่ย มันคล้ายๆทุ่งนา
อืม
ลมมาจากทุกทิศทาง
ใช่
มันวนนะ
มัน มาจากข้างๆครับ
มันป่วนหมดอะ
หลักๆใช่
นะครับถ้ารถใครเป็นรถทรงแอโร่นี่จะอย่างที่ผมใช้อยู่จะรู้สึกเลยเพราะว่าเขาสร้างมาให้ตัดลมตรง
อ๋อ
แต่พื้นที่ด้านข้างจะเยอะ
ครับ
ทีนี้พอโดนเข้าก็นึกสภาพเหมือนเรือสำเภาอะครับ
อืม
ใครใส่ล้อขอบสูงนะครับพื้นที่ที่รับลมเยอะอันเนี้ยจะสะท้านเลยแหละเวลาเจอลมทะเล ลมด้านข้าง
ครับแล้วซึ่งถ้าเจอลมแรงๆเนี่ยเรามีเทคนิคอย่างไรฮะ
เกรงเลยครับ
ไม่ใช่จอดหยุด หยุดรถจอดลงมายืนนะ
<laughs> ประคองแฮนด์อย่างเดียวแต่ถ้ามีเพื่อนหรือว่ามีขบวนนะครับอันนี้เป็นทริคในการเอาเปรียบชาวบ้านเขานะ
ครับ
หมก
อ่า
หมกครับอยู่ในไว้ให้เขาบังลมให้เรา
หอม
อ๋
อืม
นั่นแหละฮะแต่ถ้าเขาเซมาหาเราอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
อ
<laughs> ระวังอันนี้ระวังด้วย
<laughs> อาจจะมีเจ็บบ้าง
จะไปหมกใครก็ดูนิดนึง
ครับ
<laughs> ประมาณนี้นะฮะอ่ะพูดถึงกิจกรรมนะครับพูดถึง Snap ไปแล้วนะครับก็วันนี้ มากันที่เรื่องของการซ้อมแล้วกัน
อืม
เมื่อกี้ก็พรีวิวเรื่องการซ้อมขึ้นเนินไปหน่อยหนึ่งแล้ว
ครับ
ครับ
นะครับทีนี้ผมเอาเรื่องของโปรแกรมซ้อมจักรยานสำหรับมือใหม่อยากจะแข่ง
อืม
อืม
มาฝากเพราะว่าช่วงนี้มีรายการแข่งเยอะมากนะฮะพี่เมงบอกมีแข่งวิ่ง
ใช่ โอ้ยหูแค่เอาแค่วิ่งนะวิ่งในกรุงเทพเนี่ยมีสองสามรายการนะครับแล้วก็พี่ช้างเองเราก็ไปไตรกีฬาด้วยที่พัทยา
แต่กีฬา
แต่กีฬา
ไตรกีฬาอ่ะ
ที่พัทยานะครับวีซาโน่ที่ปทุมธานีที่ผมจะลงเนี่ยเลื่อนไป2รอบแล้วเจอมรสุมนะครับแต่ว่ามันก็แสดงให้เห็นว่าตอนนี้รายการหลายๆอย่างเนี่ยถี่ขึ้น
อืม
นะครับคนที่ปั่นมาสักพัก เรียกว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยเริ่มจะท้าทายความสามารถตัวเองได้แล้วอยากไปลองงานแข่งสักครั้งหนึ่งว่าเราจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับ
ครับ
มันมีวิธีการซ้อมที่เรียกว่าถูกต้องแล้วก็ได้ผลมาฝากกัน
อ่า
นะฮะ
อืมมีวิธีการซ้อมอย่างไรครับ
ครับหลายคนนะฮะเริ่มจากวิธีโดยสัญชาตญาณก่อนหลายคนเก็บไมล์ไว้ก่อนเก็บระยะเยอะๆวัน
ครับ
อืม
อืม
นี้ฉันปั่น30พรุ่งนี้50พรุ่งนี้60ปั่น100กิโลแต่ว่าไอการเก็บไมล์ระยะแบบ endurance เนี่ยบางทีทำให้ล้า โทรมเหนื่อยจนบางทีท้ออยากเลิกปั่น
อืม
อืม
แล้วก็มันเป็นการใช้พลังงานที่มีประสิทธิภาพ
ครับ
แต่ว่ามันไม่ได้ช่วยเสริมในเรื่องของความอึดหรือหัวใจให้แข็งแกร่งขึ้นเพราะว่าเราทำด้วยระยะทางแล้วก็ความเร็วเดียวกันตลอด
อืม
นะครับทีนี้วิธีที่ถูกต้องนะครับก็อันนี้เอาแบบจบชิวๆก่อนนะ
อืม
อ่าเก็บ
อ่า
ใครอยากแข่งจบแบบชิวๆ
เก็บไม้สะสมไม้เอาเรียกว่าเอาให้ถึงเส้นชัยอ่ะ
พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับซ้อม 30% ของระยะทาง4ครั้งต่อสัปดาห์
ครับ
สัปดาห์หนึ่งขอ4วันพอนะฮะแล้วก็
สมมติจะไปปั่น100 โล
แข่งปั่นวันละ30กิโล
ก็ 30 กิโล
นะครับ4ครั้งต่อสัปดาห์อันนี้จบแน่นอน
ต้องมีระบุไหมครับว่า AV ต้องไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่30 กิโลเนี่ย
อันนี้ ก็พัฒนาขึ้นไปตามความสามารถ
อ๋อโอเค
เช่นสัปดาห์แรกเราทำได้ขนาดนี้
ครับ
นะครับสัปดาห์ที่2ก็ต้องพยายาม up เวลา up ความเร็วตัวเองขึ้นไปเวลาก็จะดีขึ้นตามลำดับเมื่อความเร็วดีขึ้นอันนี้คือง่ายๆเลยนะฮะ
อืม ครับ
อืม
ทีนี้มากันที่โปรแกรมแบบเจาะลึกหน่อยนะฮะ
ครับ
ครับ
ก็คือซ้อมแบบจริงจังมีเวลา1เดือนนะครับ4สัปดาห์นี้ทำให้คุณแข่งจบแบบตามกลุ่มแรงๆสบายเลย
ไอ้ยะ
อ่าฮะ
อันนี้ต้องตั้งใจฟังนะฮะ
ครับ
2สัปดาห์แรกนะครับปั่นวันเว้นวันฟังวันเว้นวันนี่เหมือนชิลนะแต่ไม่สบายนะครับเพราะว่าวันเว้นวันเนี่ยต้องปั่นติดต่อกันนานเกิน2ชั่วโมง
อืม โอ้โหย
โอ้โห
2ชั่วโมงนี่คือการปูพื้น endurance ก็คือคุณจะต้องปั่นต่อเนื่องห้ามลงจากอานเลย
ครับ
2ชั่วโมง
ไอ้
เหนื่อยก็ห้ามลง
ก่อนจะ
ปั่นเบาลงก็ได้พักบนอาน
ก่อน
อืม
ก่อนจะขึ้นปั่นที่ต้องปั่นต่อเนื่อง2 ชั่วโมงเนี่ยเราก็ต้องมี warm up warm down ด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ฮะก็ปั่นเบาๆก่อน
อ่า
ครับ
ปั่นสมมุติว่าเราปั่นความเร็วยืนพื้น30ขึ้นไป
ครับ
ก็อาจจะต้องปั่นด้วยความเร็ว20ไม่เกิน25สัก
ครับ
2-3 กิโลก่อนหรือมากกว่านั้น
อ่า
อืม
แล้วแต่
ครับ
คือจนเราเริ่มรู้สึกว่าขาเรามาเริ่มร้อนเริ่มไม่ตึงนะครับ
อ่า
ก็มีแบบนี้นะครับ2 สัปดาห์แรกนะครับย้ำติดต่อกันเกิน2ชั่วโมงนะครับวันเว้นวันเพราะว่าพอเกิน2ชั่วโมงเนี่ยมันล้า
ครับ ครับ
อืม
อืม
ต่อเนื่อง2วันเลยเนี่ยมันหนักไป
แน่นอน
ร่างกายจะไม่ได้ฟื้น
อืม
ครับ
ต้องพักนะครับสัปดาห์ที่3นะครับข้ามมาสัปดาห์ที่3แล้วเริ่มมี speed work สลับบ้างนั่นคือหมายความว่าคุณเริ่มจะต้องมีการเร่งความเร็วเป็นช่วงๆแล้ว
อืมมีสปรินต์บ้าง
ซ้อ มเป็นเซตๆเขาเรียกว่าซ้อม interval นะครับในศัพท์ทางการก็คือเช่นถ้าคุณยืนโยก sprint ได้สักโอ้โหยืนโยกนี่1นาทีอย่าพูดเลยใหม่ๆใหม่ๆนี่
<laughs>
15-20 วิก็ร้าวเหลือกำลังลากแล้ว
เอาเรื่องเหมือนกันนะ
ตีเป็นเวลาสัก30วิก็คือว่าถ้าคุณเริ่ม sprint นะครับ 30วินาที
ครับ
ครับ
พอครบปั๊บดูนาฬิกาตรงไมค์จะมีนาฬิกาอยู่แล้วนะฮะครบ
ครับ
อ่าครับ
30ก็ ปั่นพักปั่นในความเร็วควงขาสบายๆ1นาที
อืม
สักพักเอาใหม่อยู่อย่างเงี้ยฮะ30พัก1
ครับ
30พัก1ปั่นเร็วสลับช้านะครับ
โอ้ ครับ
จนหมดแรงเลยก็ได้นะ <laughs> แล้วแต่ตรงนี้จะช่วยพัฒนายกระดับในเรื่องของกล้ามเนื้อพัฒนากล้ามเนื้อหัวใจให้รู้ว่าในช่วงความเร็วต่ำและสูงเนี่ยเขาควรจะเต้นอยู่ระดับไหน
ครับ แต่ก็ต้องประคองไปให้ได้ครบ2 ชั่วโมง
อันนี้ไม่ใช่แล้วฮะอันนี้1ชั่วโมงก็ได้เพราะว่า
ครับ อ๋อ
อืม
มันเป็นการซ้อมที่หนักขึ้น
ครับ
นะครับแต่ว่ามันเป็นการเรียกว่าทำให้เวลาเราดีขึ้นกล้ามเนื้อเราแข็งแรงขึ้นสัปดาห์สุดท้ายนะครับสัปดาห์ที่4วันแรก1ชั่วโมง
อือฮึ
พอแล้วแต่ผมขอให้คุณปั่นให้เร็วที่สุดใน1ชั่วโมง
โอ้โห
โอ้โห
1ชั่วโมงเคยปั่นได้เท่าไหร่1ชั่วโมงคราวนี้ต้องเร็วที่สุดเท่าที่เคยทำได้
อืมเรียกว่ามีเท่าไหร่ใส่หมดเลย
หนักหน่อย ใช่นะฮะพอใส่หมดปั๊บวันที่2แน่นอนคุณใส่ไม่ได้แล้วต้องมาปั่น
ครับ
Recovery ก็คือปั่นสบายๆชมนกชมไม้ครึ่งชั่วโมงพอ
อืม
อืม
วันที่3นอนเลยฮะพักไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับวันที่4ก็จะเป็นเซตและ
ครับ
warm up 15นาทีปั่นอีก15นาทีอย่างเต็มที่เลยเต็มแรงเลยนะครับแล้วก็พัก2นาทีปั่นเต็มที่อีก15นาทีแล้วก็
ครับ
cool down 15นาทีจบ
อืม
วันที่5ปั่นเบาๆ30นาทีนะครับวันที่6พักก็คือพัก1วันก่อนแข่ง
ครับ
ครับ
วันที่7แข่งเลย
อ๋อ นี่ก็เป็นวิธีในเรื่องของการฝึกซ้อม
ใช่
อ่า
อืม
นะครับสัดส่วนง่ายๆคือว่าถ้าเกลี่ยไม่ได้คือว่าเข้าใจว่าทุกคนทำงาน
ใช่
มันไม่เป๊ะฮะก็พยายามเกลี่ยให้มันใกล้เคียงที่สุดแล้วก็ต้องมีเวลาพัก1วันก่อนแข่ง
ครับ อืม
นะฮะสัปดาห์สุดท้ายก็จะเป็นช่วงที่โหดมากโดยเฉพาะว่าถ้าคุณไปโหลดแป้งด้วยเช่นว่างดแป้ง7วันแล้วก็
อืม
อือฮึ
ไปกินแป้ง3วันช่วงที่ไม่กินแป้งแล้วต้องซ้อมนี่เป็นอะไรที่ทรมานมาก
อื
มันไม่มีแรงครับ
ม
ใช่ใช่นะฮะก็แน่นอนอันนี้เจอมากับตัวเองนะครับใช้โปรแกรมนี้มาแล้วแล้วก็ไปแข่งรายการแรกเนี่ยขุนด่านปราการชลควบจักรยานราคา 7,500 ไปแข่งกับชาวบ้านเขา
เป็นยังไงครับ
จบสบายฮะแต่ว่าไปแถมเข็น
<laughs> ถึงเส้นชัยแน่นอน
ไปแถมเข็นขึ้นเขื่อนนิดนึง
แต่บรรยากาศดีนะ
อ่า
ดีดีนะ
ดี
ครับ
ครับแล้วก็ใช้โปรแกรมนี้มาตลอดนะครับมันเป็นพื้นฐานก่อนจะไปขยายผลจริงจังต่อไปซึ่งอันนั้นมันเกินความรู้ของผมไปแล้ว
ครับ
ครับ
นะครับต้องให้โปรมาออกแบบให้ทีแต่นี่โปรแกรมนี้ไม่ได้มั่วมานะ
ครับ
อ่า
อ้างอิงมาจากโปรเลยนะครับที่เป็นโปร
โอ้ครับ
อืม
fitting จักรยานแล้วก็แข่งขันไตรกีฬาระดับ Half Ironman แล้ว
ครับผมฟังจากโปรแกรมในเรื่องของการฝึกซ้อมผมคิดว่าในเรื่องของการใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาเช่นในเรื่องของการนวดผ่อนคลายกล้ามเนื้อก็น่าจะมีประโยชน์ด้วยนะครับเพราะว่า
ครับ ครับ ถ้ามีเวลาก็
พักมือใหม่ไปเลยเนี่ยแล้วก็มาฝึกซ้อมวันเว้นวันผมว่าต้อง
อ่าต้องมีล้า
มีปวดกล้ามเนื้อใช่
นะครับแต่จริงๆแล้วก็ซ่อมด้วยโปรตีนก็ได้นะกินโปรตีนเยอะๆ
อ๋อ
อืม
ก็หลักการเดียวกับพวก weight training
อืม
พอเขาเข้าไปซ่อมแซมในร่างกายเนี่ย
กินเป็นโปรตีนเป็นเวย์อย่างเงี้ย
ก็ได้นะฮะถ้าสะดวก
<laughs>
<laughs> นะฮะแต่ถ้าไม่เป็นไรก็กินอาหารดีๆ
อ่า
ครับ
นะครับอย่ากินของทอดอย่ากินของที่มันไม่คลีนนะครับแล้วโ
อืม
อืม
ปรตีนที่เยอะๆเนี่ยจะเข้าไปซ่อมแซมกล้ามเนื้อ
ครับ
พอซ่อมแซมปั๊บมันไม่แค่ซ่อมแต่ว่ามันทำให้แข็งแรงขึ้นเรื่อย
ครับ
โอ
อื
ๆมันเป็
้
ม
นกิจวัตรที่พอร่างกายเขาบอกทำให้กล้ามเนื้อมันจำว่าวันนี้เราหนักขนาดนี้เขาก็ต้องปรับพอจำหนักขึ้นไปเรื่อยสารอาหารเพียงพอนอนเพียงพอคุณก็จะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆในแต่ละวัน
ครับ อืม อื
อื
มันเป็นแบบนั้น
ม
ม
ครับ
นะครับซึ่งแน่นอนว่าได้ผลแข่งจบแน่อันนี้แข่งจบแบบ สบายๆด้วย
อ่ะแต่
อ่า
นะ
ถ้าอยากจะหวังผลการแข่งขันเขาเป็นที่หนึ่งที่สองที่สามมันก็ต้องเป็นอีกโปรแกรมหนึ่งแหละ
โอ้โหต้องมีตัวของอุปกรณ์ heart rate มาช่วยอันนี้คือเป็นแบบลูกทุ่งหน่อย
อ่า
ครับ
คืออุปกรณ์อาจจะไม่ต้องเยอะแต่อันนั้นนี่ต้องมีซ้อมตามหัวใจโซนนี้
อืม อ้
อืม
นะครับวันนี้อาจจะต้องเพิ่มโซนนี้ซึ่งโอ้โหอุปกรณ์มาอีกเยอะแล้วคุณก็จะเสียตังค์อีกเยอะ
าว
ก็คงจะต้องมีหลายโปรแกรมนะทั้งเข้า
ใช่
ใช่
ฟิตเนสด้วยเพื่อเสริมกล้ามเนื้อที่ขาด
ใช่ ใช่นะฮะโดยเฉพาะกล้ามเนื้อขาอันนี้ได้ผล
ครับ
ช่วยให้ปั่นในความเร็วสูงได้ทนทานขึ้นไม่ว่าจะเป็นท่าสควอชคือแบกไว้ที่หลังแล้วก็ลุกนั่ง
โอ้โ
อ้าว
อะไรแบบนี้นะครับ
ห ครับ
แบกจักรยานไว้เหรอครับ
ก็ได้นะฮะ
อันนั้นจะได้กล้ามนะ
<laughs>
แนะนำให้แบกจักรยานวินเทจนะ
อ๋
โอ้โห
10 กว่าโลเนี่ยหนักดีอย่าแบกคาร์บอนนะไม่เอานะ
อ โคเมอรี่โคเมอรี่ อ่า
โอ้โหไม่คือไม่อยากบอกเลยนะยกวินเทจเนี่ย5 ครั้ง10 ครั้งนี่ก็เอาเรื่องแล้วนะ
<laughs>
<laughs> รูปร่างใหญ่ด้วยนะฮะ
ครับ
ครับ
ก็อันนั้นช่วยให้คุณเรียกว่ากล้ามเนื้อเนี่ยทนขึ้น
ครับ
นอกจากหัวใจเนี่ยพอเวลาปั่นมาปั๊บรู้สึกมันขึ้นมาที่หัวใจเนี่ยแสดงว่า เราเริ่มเหนื่อยแล้ว
อืม
นะครับแต่ว่าบางคนมันไปลงที่กล้ามเนื้อก่อนหัวใจคือตรงนี้ยังไม่ทันหอบเลย
เออ
อ๋อ
เออ
แต่ขาเนี่ยจี๊ดแล้ว
ครับ
ปวดแล้วนั่นแปลว่ากล้ามเนื้อคุณเริ่มรับไม่ไหว
อืม
อืม
นะฮะนั่นก็ต้องไปเสริมกล้ามเนื้อตรงขาด้วยนะฮะ
อืม
สิ่งสำคัญผมเกือบลืมไปนะฮะก็คือการเตรียมตัวก่อนแข่งอาหารเนี่ยไม่ต้องพูดถึงแล้วพี่ช้างพูดไปเยอะแต่ว่า
ครับ
อืม
อาหารเสบียงตอนที่คุณกำลังปั่นเนี่ย
เออเป็นพวก snack bar power bar
แล้วแต่สะดวกนะฮะแต่ว่าที่สะดวกสุดก็คือเจล
ครับ
เจล
อ๋อ
ฉีกซองปั๊บรูดเข้าไปเหนียวเหนียวหน่อยนะฮะมี
อื
เออ
รสกาแฟรสอะไรก็แล้วแต่ชอบนะฮะ
ม ครับ
เลือกที่ทานสะดวกที่สุดอะนะฮะมันจะเหนียวคอหน่อย
เออ
ต้องมีน้ำตามระหว่างทาง
<laughs> โอเค
นะฮะแต่ว่าคำนวณง่ายๆก็คืออย่างหลังซองเขาเขียนเลยว่า45ทีกินทีหนึ่ง
อ๋อ
อืม
ก็คำนวณง่ายๆว่าระยะทางคุณซ้อมคุณก็จะรู้แหละว่าระยะทางแค่นี้คุณใช้เวลาเท่าไหร่
ครับ
เช่นคุณมองว่า100กิโลแข่งเนี่ยคุณปั่น4ชั่วโมง
อืม
ก็4หลอด
อ๋อ
อืม
ครึ่งชั่วโมงก่อนแข่งหลอดหนึ่งได้ผลที่สุดพอออกสตาร์ทไปก็ทุก45ทีหรือ1ชั่วโมงก็กินซะ
ครับ อืม
แต่ในความเป็นจริงนะครับหลายคนรอให้หิวแล้วค่อยจิบน้ำหลายคนรอให้หิวแล้วค่อยกินเจล
อืม
รอให้เหนื่อยอย่านะครับนั่นสายเกินไปแล้ว
อืม
อ๋อ
ร่างกายมาเตือนแล้วพอคุณกินเข้าไปกว่ามันจะผ่านกระบวนการกว่าจะดึงไปใช้เนี่ยมันสายเกินไป
คือไม่ต้องรอครับกิน
โอ
ไม่ต้องรอฮะ
ตามเวลาได้เลย
้
กินตามอะไรเลยนะฮะแล้วมันจะเข้าไปสารต่อโดยที่คุณไม่รู้ตัว
ครับ ครับจอดกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางเลยได้ไหมครับ
นะครับ ได้ฮะถ้าสายชิวก็ได้เฮ้ยผมเคยเจอนะ
อ่า
เฮ้ยนี่เอาอย่างนี้เลยเหรอ
ครับ
ในขณะที่เรากำลังซีเรียสมากเขาเลี้ยวเข้าไปกินก๋วยเตี๋ยวกันโอ้โห Amazing
ผมว่า
เขา
พี่นี่แหละ
อันนี้เป็นสไตล์ปั่นไปกินไป
จอด จอดจอดกินก๋วยเตี๋ยวเลย
ก็ดีนะไม่มีใครว่าไง
แล้ว ก็ นอนหลับสักตื่น
ไอ้
เฮ้ย
หมดหมดหมด
คือถ้าจบตรงเวลาก็ไม่มีใครว่า
เฮ้ย
อ่าครับไม่มี
เออ
เขาอาจจะถือว่าเขามาปั่นเที่ยวแบบมีคนกันรถให้โอ้อะไรสบายกว่านี้
ว่า เออ ครับ
โอ้นี่อันนี้
นะฮะ
advance มากนะครับนอกจากจะจอดกินข้าวแล้วยังจอดงีบด้วย
งีบด้วยครับงีบด้วยครับหมดครับ
ยีบที่สายออแดกหรือเปล่า
เอาแดกเอาแดก
อันนี้แบบแข่งทั้งวันทั้งคืนไง
ครับ
อ๋อไม่
ออแดกจะเป็นแบบแข่งเก็บระยะ
อ๋อไม่เขาผมปั่นใกล้ๆนะครับเอาแดก100
อืม
โลเลยแหละ
โอ
แต่หมด
้ บางคนนี่บอกเปิดม่านรูดนอนเลยนะเพราะ
อืม
อืม
ว่าเขาแข่ง24ชั่วโมงไงเปิด
อ่าใช่
อ๋อ
ม่านรูดนอน3ชั่วโมงแต่เปิดม่านรูดนี่นอนอย่างเดียวหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ
อืมอ่ามา
แล้วทีมอื่นเขาเหมือนกันหรือเปล่าเพราะว่าถ้าจอดงีบปุ๊บออกพอตื่นขึ้นมาปุ๊บก็ต้องเร่งทำเวลา
ใช่นะฮะบางทีก็ต้องหาวิธีพักคือพักก็พักให้เต็ม
ใช่
ครับ
ที่พักและให้ร่างกายฟื้นเร็วที่สุดนะฮะอ่ะอย่างไรก็ตามครับแนะนำไปแบบนี้ไปลองทำดูได้ผลแน่นอน
ครับ ครับ
แหมก็เราคุยกันเพลินเลยนะ
ครับ
ครับ
ครับก็ เข้าช่วงสุดท้ายแล้วนะครับครับก็เหลืออีกนิดนึงนะก็สำหรับวันนี้นะครับก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ครับ ครับ
ครับผม
ผมเอกพิพัฒน์นะครับเป้งนะครับแล้วก็ยศนะครับ
ครับ
ครับ
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ปั่นเข้าเส้น